สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราอยู่ในตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับในวันนี้นะครับเราจะมาสอบถามกับเกษตรกรในพื้นที่นะครับว่ามีความรู้เกี่ยวกับโรคเลปโตสไปโรซิสหรือโรคไข้ฉี่หนูว่าเป็นอย่างไร
มันมาจากยาขายาอะไรนี่น่ะเพราะอะไรคะนาเนี่ยไม่ล่ะ
อืม ครับ
ไปลุยมันก็เปื่อย
อืม
มันเข้าเส้นเลยแหละ
อืม
เข้าทันทีเลยแหละถ้าเป็นไข่ฉี่หนูจะเป็นยาเนี่ย
ครับ รู้จักโรคไข้ฉี่หนูหรือเลปโตสไปโรซิสหรือไม่ครับ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ไอ้โรคฉี่หนูเนาะพูดง่ายๆกลัวครับกลัวคือมันเป็นแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะรักษายังไง
ครับ ครับ
คือต้นสายปลายเหตุมันมายังไง
คุณหมอครับอาการและแนวทางการรักษาเนี่ยสามารถทำได้อย่างไรบ้างครับ
จริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่อาการไม่จำเพาะเลยค่ะ
ครับ
สามารถมีอาการคล้ายๆกับโรคอื่นๆได้ เริ่มตั้งแต่อาจจะมีไข้นะคะ มีฝีที่บริเวณต่างๆของร่างกาย แล้วก็ถ้าเกิดในกรณีสูดดมเข้าไปก็อาจจะมีอาการทางเดินหายใจได้ค่ะ
ครับ ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เชื้อมันแพร่กระจายเข้าไปในกระแสเลือด และไปสู่อวัยวะต่างๆก็อาจจะทำให้
ครับ อืม
เกิดการติดเชื้อที่รุนแรงขึ้นถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะในส่วนของการรักษานะคะ จริงๆโรคนี้ถ้าไปพบคุณหมอตั้งแต่เริ่มมีอาการเลย
ครับ
คุณหมอสามารถวินิจฉัยได้เร็ว ก็จะสามารถให้ยารักษาที่จำเพาะได้ แล้วก็อย่าลืมบอกคุณหมอด้วยนะคะ ว่ามีประวัติหรือว่าความเสี่ยงในเรื่องของการสัมผัสดินและน้ำมาก่อนค่ะ
การป้องกันล่ะครับคุณหมอสามารถป้องกันก่อนการเกิดโรคได้อย่างไรบ้างครับ
อย่างที่บอกนะคะพอติดจากการสัมผัสน้ำมาใช่ไหมคะ ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ การสัมผัสน้ำโดยตรง แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้
ครับ
สวมรองเท้าบูทได้ค่ะ หรือถ้าไม่มีใช้ถุงหุ้มรองเท้าไว้นะคะ สวมกางเกงขายาว สวมถุงมือนะคะ ถ้าเกิดบริเวณร่างกายมีแผลอยู่ สามารถปิดพลาสเตอร์กันน้ำก่อนที่จะเข้าไปสัมผัสน้ำได้ค่ะ และเมื่อปฏิบัติกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แนะนำให้ทำความสะอาดร่างกายทันทีนะคะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งค่ะโรคนี้อย่างที่บอกคือชื่อว่าโรคฉี่หนูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหากทิ้งอาหารค้างคืนไว้โดยที่ไม่ได้มีฝาปิดนะคะ
ครับ
แนะนำว่าไม่ควรรับประทานอาหารค้างคืนเหล่านั้นค่ะ เพราะว่าอาจจะมีหนูหรือพาหะนำโรคอื่นๆเนี่ย นำเชื้อไปปนเปื้อนในอาหารแล้วค่ะ
คุณหมอครับโรคไข้ฉี่หนูหรือเลปโตสไปโรซิสเนี่ยสามารถติดต่อกันช่องทางไหนได้บ้างครับ
จริงๆโรคนี้นะคะสามารถเข้าถึงร่างกายเราเนี่ยได้หลายช่องทางเลยค่ะ
ครับ
ช่องทางแรกเลยก็คืออาจจะเข้าผ่านทางเยื่อเมือกค่ะอาจจะเป็นเยื่อบุตาจมูกหรือปากก็ได้นะคะหรืออีกช่องทางนึงค่ะหากบริเวณผิวของเรานะคะมีแผลหรือว่ามีรอยขีดข่วน
ครับ ครับ
หากต้องไปสัมผัสน้ำเป็นเวลานานเชื้อก็อาจจะเข้าสู่ร่างกายผ่านทางนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะโดยเฉพาะโรคนี้นะคะชอบระบาดในช่วงฤดูฝนค่ะหรืออาจจะพบผู้ป่วยมากขึ้นในช่วงที่น้ำลดค่ะ
ครับ อาการของโรคและแนวทางการรักษาเนี่ยสามารถทำได้อย่างไรบ้างครับคุณหมอครับ
จริงๆโรคนี้ก็เป็นอีกโรคหนึ่งค่ะที่อาการไม่ชัดเจนเลยนะคะอาจจะเริ่มจากการมีไข้นะคะปวดเมื่อยตามร่างกายแต่ข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งเลยค่ะถ้าเป็นโรคนี้ผู้ป่วยมักจะบอกว่ามีอาการปวดบริเวณน่องค่อนข้างชัดเจนค่ะ
ความแตกต่างระหว่างโรคไข้ฉี่หนูนะครับกับโรคเมลิออยโดซิสเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับคุณหมอครับ
จริงๆเป็นการวินิจฉัยแยกโรคที่ยากทีเดียวเลยนะคะเพราะว่าเนื่องจากทั้งสองโรคเนี่ยอาการไม่ชัดเลยค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะเห็นอย่างแตกต่างกันก็คือในผู้ป่วยที่เป็นโรคฉี่หนูมักจะมีอาการปวดกล้ามเนื้อโดยเฉพาะอาการปวดกล้ามเนื้อในบริเวณน่องชัดเจนกว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคเมลิออยโดซิสค่ะ